สวัสดีคุณผู้ชมคุณผู้ฟังทุกท่านนะฮะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ IGAMES Channel ข่าวบอลอัปเดตวันนี้ขอเสนอกุนซือชาวดัตช์พอใจกับชัยชนะของลูกทีมในเกมนี้ แต่เขาไม่คิดว่าฟอร์มเซฟของนายทวารปีศาจแดง จะเป็นเรื่องพิเศษแต่อย่างใด ลุยฟานกัน ผู้จัดการทีมแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดชี้ว่าผลงานของดาบิด เดเคอาในเกมที่เอาชนะลิเวอร์พูล1-0 ไม่ใช่ผลงานพิเศษแต่อย่างใด ทีมปีศาจแดงบุกไปคว้าชัยชนะเหนือหงแดงได้ถึงถิ่นแอนฟิลด์1-0 จากประตูโทนของเวนรูนี่ ภายใต้สถานการณ์ที่ทางฝั่งเจ้าถิ่นครองบอลได้แทบตลอดทั้งเกม และยังมีโอกาสยิงหลายครั้ง แต่ไม่อาจจะส่งบอลผ่านมือเดบิด เดเฮอาเข้าประตูไปได้ แต่กุนซือแมนยูไม่คิดว่านั่นจะเป็นเรื่องพิเศษแต่อย่างใด และได้กล่าวว่าทุกคนก็พูดกันว่าเดเฮอาเป็น Man of the Match แต่มีหลายลูกถ้าเขาหยุดมันไม่ได้ คุณก็ไม่ต้องรักษาประตูแล้วล่ะ ผมคิดว่านั่นคือเหตุผลที่เขาเป็นผู้รักษาประตูของเรา ผมจำเป็นต้องพูดว่าเขามักจะอยู่ในระดับสูงเสมอๆ ผมมีความสุขมากๆ แต่ผมคงจะพูดว่าเขาทำอะไรไปมากมายไม่ได้หรอก เขาหยุดลูกยิงที่เขาควรจะต้องหยุดให้ได้ บางทีอาจจะเป็นการปัดมือเดียวจากการยิงของเอ็มเรชาลูกนั้น แต่ผมคิดว่าเขาควรจะหยุดลูกนั้นได้ ผมเรียกร้องแบบเดียวกันจากพวกนักเตะด้วย นั่นคือเหตุผลที่เขาเล่นให้แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ด ถ้าชอบก็ฝากกดไลค์กดแชร์กันด้วย ปุ่มไลค์ปุ่มแชร์อยู่ในมือของท่านแล้ว